หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 สวัสดีครับคุณนพสิงห์รถบรรทุก
ครับผม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกัน
ครับผม
ขอบคุณ มากๆที่
<chuckles>
ผมชวนแล้วเชิญมาแล้วแล้วก็ไม่ปฏิเสธเลยขอบคุณมากครับคุณนพ
ครับผมพอดีว่าเวลาตรงกันพอดี <chuckles>
อื มโอเค
ครับ
คุณนพ ผมเคยผมเคยผมเคยเข้าไปฟังแล้วก็วิธีการเล่าของนพเลยเฮ้ยผู้ชายคนนี้มีการเล่ามีน้ำเสียงที่เฮ้ยน่าสนใจอ่ะผมก็เลย
ครับ <chuckles> ขอบคุณครับ
เข้าไปแล้วก็ทักทายแล้วก็ได้คุณนพมาเล่า เออ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยถามคุณนพก่อนนะว่าคุณนพโทรจากที่ไหนฮะ
ระยองครับ
ระยอง
ครับผม
สัญญาณได้ยินผมชัดเจนนะ
ชัดเจนครับแต่ว่าเมื่อกี้นี้มีสะท้อนนิดนึง
ชัด มันจะเป็นช่วงแรกตอนนี้หายแล้วเนาะ
ครับผม หายแล้วผมลดวอลลุ่มลงมาแล้ว
โอเคนะฮะงั้น อ่ะผมถามสั้นๆอีกครั้งหนึ่งว่าคุณนพสบายดี
สบายดีครับ
สบายดีโอเคได้ยินคำว่าสบายดีในช่วงนี้ในวิกฤตแบบนี้ หายห่วงฮะ
<chuckles> ครับผมไปฉีดมาแล้ว3 เข็มแล้ว
สามแล้วนะของอะไรฮะ
ไอซีโนฟาร์ม2แล้วก็แอคต้า1
อืม เออเออแล้วมีเอฟเฟกต์กลับมาไหมแอตตาเข็มสาม
มีมีครับเมื่อ2 วันที่แล้วนี่ก็ไอ้นอนซมเลย
เออใช่ผมโดนเข็มสองผมโดนแอตตาครั้งแรกเรียบร้อยเลยฮะ <chuckles> 2 วันเลยฮะ 2 คืนเออ
<chuckles> ครับผมเลยช่วงวันสองวันเนี่ยคือ
ดีแล้วฮะ
เลยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลย
อืมนั่นแปลว่าเรามีภูมิคุ้มกันแล้วไง
ครับ ครับ
โอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องกันคุณนพ
มีละ
คุณนพให้ชื่อเรื่องว่า
ครับผม
ทำไมไม่ช่วย เรื่องเนี้ย
ใช่ครับ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณนพเลยป่ะหรือว่าได้ยินได้ฟังมาอีกทีฮะ
ตรงเลยครับ
ตรงๆเลยนะ
ครับ
โอเคงั้นคุณนพพร้อมแล้วเชิญเลยฮะ
ครับผมก็เมื่อตอนที่ว่ายังทำงานอยู่ที่หนองจอกอะเนาะ
อืม
ยังทำงานอยู่กับหจกที่เขาเนี่ย เป็นเหมือนท่าทรายที่ว่าเขามีพวกหินดินทรายอะไรพวกนี้มีลูกรังมีถมดินทีเนี้ยเขาว่ารับงานที่เกี่ยวกับต้องไปส่ง
ครับ
หน้างานก็พวกทรายพวกหินพวกลูกรังเนี่ยอยู่ที่ลาดบัวหลวง
อืม ครับ
ก็เราก็ต้องไปเอาตีทรายอ่ะที่กาญจนบุรี
อืม
แล้วก็ลูกรังเนี่ยและหินเนี่ยจะต้องไปตีที่อู่ทองที่สุพรรณ
ครับ
นั่นแหละพอเนี้ยพอช่วงที่ว่าตีทรายมาแล้วเนี่ยผมอาจจะต้องวิ่งมาเข้ามาหาทาง กำแพงแสนมาทางบางเลนมานพวงศ์
อืม ครับ
ทีเนี้ย งานมันเพิ่มเขาต้องให้ผมอะมาตีลูกรังอีกเที่ยวหนึ่ง แล้วทีเนี้ยมันเป็นเที่ยวสุดท้ายมันก็มืดแล้วไงพอมืดแล้วปุ๊บ
อืม
พอเนี้ยผม อ๋อจะวิ่งทางเก่าเนี่ยมันก็คืออ้อมแหละเพราะว่าทาง อู่ทองเนี่ยมาหาทาง เขาเรียกลาดบัวหลวงเนี่ย
ครับ
มันจะมีทางลัดอยู่เส้นหนึ่งซึ่งผมไม่รู้จักหรอก แต่ว่าพวกที่ว่าเขาวิ่งกันอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าให้วิ่งออกมาทางเส้นสองพี่น้องเลยแล้วก็ วิ่งตรง ลัดเข้ามาหาลาดบัวหลวงได้เลย
อืม
ผมก็เลยไปตามเขาอะไรเนาะเมื่อก่อนเนี้ยมันไอ้พวก GPS อะไรพวกเนี้ยผมไม่รู้หรอกเพราะว่าโทรศัพท์มันก็เพิ่งออกมาไง
อืมครับ
อ่าก็แล้วมันก็จะเป็นที่ว่าจะต้องซื้อบัตรแล้วเอามาขูดขูดขูดเพื่อที่จะเป็นตัวเลขอะเนาะ
อืม เป็นโคดเป็นโคดเออ
เป็นโค้ดนั่นแหละทีเนี้ยผมก็วิ่งมาผมไปกับลูกชายลูกชายมันก็แค่ประมาณสัก6-7
ครับ
ขวบนี่เอง
อา
ผมก็ไปกับลูกชายก็ ตีลูกลังเสร็จมาก็วิ่งออกมาทางสองพี่น้องก็วิ่งมาตามทางที่เขาบอกนั่นแหละ
ครับ
คือมาช่วงนั้นอ่ะมันดึกแหละ
อา
มันก็เลยเที่ยงคืนแล้วล่ะ วิ่งมาปุ๊บผมก็ช่วงนั้นก็โทรศัพท์ซื้อมาใหม่ๆก็กำลังเห่อเนาะก็โทรคุยกับเมียอยู่ก็เมียก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละ
อืม
ก็โทรคุยก็เป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆก็บอกโอ้โหทางมันเปี่ยวมากเลย ลูกชายก็นอนไปละ ก็เมียเขาบอกว่าค่อยๆขับไปก็แล้วกันไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน
อืม ครับ
เห็นอะไรก็อย่าไปทักมัน เราก็ได้แต่พูดว่าโอ้โหมันเปี่ยวมากเลยทางที่ไม่เคยไปแต่เขาบอกให้มาทางนี้ก็มันใกล้กว่าเก่า
อืม ครับ
เราก็ไปปุ๊บคุยกันไปจนถึงขั้นว่า มันเสียงสัญญาณมันดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดก็คือ เงินมันหมดแล้วก็เลยวางสายกันไป
อืม
พอวางสายกันไปปุ๊บผม ก็ขี่ไปเรื่อยๆแหละพอขี่ไปเรื่อยๆปุ๊บ ผมก็เปิดไฟสูงอยู่ตลอดเวลาเลยนะเพราะมันไม่มีรถสวนมาสักคันเลยไง
อืม
มันเป็นทางสองเลนสวนที่ว่าถนนมันจะเรียบๆวิ่งสบายหน่อย
ครับ
เราก็วิ่งไปเรื่อยๆจนแบบ มันมืดไปหมดเลยสองฝั่งข้างทางแล้วช่วงที่ว่าผมกำลังจะเข้าโค้งอยู่เนี่ยพอดีว่า มันมีมอเตอร์ไซค์สวนมาคันหนึ่ง
อืม
ผมก็ใจชื้นแล้วว่ามันมีมอเตอร์ไซค์เนาะ ทีเนี้ยมันก็สวนไปตามปกติมันนั่นแหละ ตอนนี้พอวิ่งไปอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยมันมีมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันวิ่งแซงผมมา
อา
พอมันวิ่งแซงผมมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคันเดียวกันหรือเปล่าพอมันวิ่งมาปุ๊บมันก็ปาดปาดมาปุ๊บแล้วมันก็มาวิ่งออยู่ตรงด้านหน้าของผมเนี่ย
ครับ
ทีนี้จากที่ว่าผมเปิดไฟสูงผมก็ต้องลดไฟต่ำลงมาเพื่อที่จะไม่ให้ไปแยงเขา พอรถไฟต่ำลงมาปุ๊บ แทนที่ว่ามอเตอร์ไซคันนี้นะมันจะวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ไปเลยเพราะมันจะต้องวิ่งไวกว่าเราแต่มันวิ่งอยู่ข้างหน้าเราเลย
เออ
เหมือนว่ามันสุดของไฟต่ำของเราและมันเห็นแค่ดวงไฟท้ายน่ะสีแดงๆเนี่ยมันเหมือนว่าดวงไฟมันลอยอยู่
อืม
เราไม่รู้ด้วยลักษณะของรถวันมันยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ ตอนเนี้ย ทำไมมันยังวิ่งอยู่ข้างหน้าเราเราก็ต๊อกไฟสูงเพื่อที่จะบอกเขาแล้วก็เพื่อที่จะมองเขา ผมอ่ะคือตกใจมากเลยนะ
อืม
ที่เวลาผมเปิดไฟสูงขึ้นมาปุ๊บแล้วผมเห็นไอ้คนข้างหลังเนี่ย คอมันหัก
อุ้ย
ไปด้านหลังเพื่อแบบมันมองเราเลยอ่ะคือคนเราอ่ะเนาะมันถ้ามัน
เออ
หันคอมามองเรานี่มันจะไม่เป็นแบบนี้ไง แต่เนี่ย
เออ
มันหักคอไปข้างหลังเลย
หมายถึงว่า
แล้ว
คอมันหงายพลิกกลับมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่คอมันหงายใช่คอมันหงายพลิกไปเลยแล้วมันห้อยแกว่งไปแกว่งมาไง
โอ้ยโอ้โอ้ ครับ
ไอ้รถอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่ารถมันจะวิ่งแบบนิ่งๆนะมันก็จะแบบเหมือนปาดซ้ายไปทีปาดขวาไปที แล้ว ด้วยจากการที่มันปาดซ้ายปาดขวาไปทีเนี่ยผมตกใจไปอีกไอ้คนขับด้านหน้ามันไม่มีหัว
โอ้เอ้ย
มันไม่มีหัวมันก็ยังปาดซ้ายปาดขวาผมเนี่ยเห็นแล้วคือเราเนี่ย ขับรถแล้วลูกเราก็นอนอยู่ในแคปใช่ไหม
อืม
จากที่ว่าเราจับเกียร์อยู่เราต้องเอื้อมมือไปจับมือลูกไงเพื่อที่จะให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย เรามากับลูก อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เกิด
ครับ
อะไรอะ สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเราและกับลูกไง
อืม
ซึ่งผมก็เป็นคนที่เห็นผีแล้วมันจะตกใจ
โอ้ยครับ
แล้วมันจะเกิดการสลบ
อืม
แต่ในขณะนั้นเราขับรถใหญ่อยู่จากที่ว่าเราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ50 ถึง 55เราก็ละคันเร่งออกมาแล้วก็พยายามแตะเบรก แล้วก็พยายามเลาะลงข้างซ้ายเพื่อให้ช้าเท่าที่จะช้าได้
อืมครับ
ไอ้รถคันนั้นอ่ะมันยังคงส่ายไปส่ายมาในขณะที่ว่าเราเห็นไอ้หัวไอ้คนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยมันแกว่งไปแกว่งมาอยู่งั้น
อืม โอ้ยน่ากลัว
จนมันวิ่งไปได้แป๊บหนึ่งปุ๊บมันก็โฉบลงข้างทางไปเลย
เฮ้ย
แล้วก็หายไปต่อหน้าต่อตาเราเลยลงข้างทางแล้วหายไปเลย
อืม
ทีเนี้ยกลับมาที่ตัวเราแล้วทีเนี้ยก็พยายามที่จะ จับตัวลูกเราเอ่ยคำมือเอ่ยแล้วก็คว้าสิ่งของที่ว่ามันเป็น
อืม
ผ้าเย็นเอ่ยแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังต่างๆเอามากระแทกเราเลยทีนี้
เออเออ เรียกสติ
เพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยมีสติมากขึ้น
อืมๆ
อ่ะพอ ทุกอย่าง กลับคืนขึ้นมา นิดหน่อย ก็หันไปดูลูกมั่งไปดูว่าเขายังคงนอนอยู่แล้วเราก็ พยายามที่จะประคองรถไปเรื่อยๆก็เอาผ้าเย็นมาซบหน้าเลยทีเนี้ยเอาไอ้
ครับครับ อืม
ผ้าที่ว่าผมอะชุบน้ำเลยเอามาโปะคอเลยขี่ไปเรื่อยๆพอขี่ไปเรื่อยๆปุ๊บผมก็ยังคงที่ว่าเปิดไฟสูงอยู่เพราะเราเนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะจอดได้ เพราะมันมืดจริงๆเปลี่ยวมาก
อา
ขี่ไปเรื่อยๆปุ๊บมันช่วงที่ว่าประมาณเข้าโค้งขวา ปุ๊บไฟผมมันจะเปิดสูงเลยนะ
ครับ
คือไฟเนี่ยพอเข้าโค้งปุ๊บมันไปสาดโดน วัดวัดหนึ่งซึ่งมันจะเห็น เมรุเนี่ยสีขาวโพลนเลย
อืม
แล้วก็
เออๆ
รูปของวัดต่างๆจนไปเจอเป็นต้น อะไรนะต้นสน แล้วก็จะมีแบบเรียงข้างทางเต็มเลยนะก็คือโกศใส่กระดูก
อืม
ขาวโพลนเรียงกันเลยโอ้โหผมนี่
ๆโอ้โฮ
คือ ตกใจเหมือนกันนะการที่ว่าเราสาดไฟแล้วไปเจอกับวัด
จังหวะ เออจังหวะนรกมากอะเออ
อย่างนั้นน่ะ เออ ใช่ครับแล้วก็เราก็ยังคงที่ว่าช่วงนั้นน่ะ มันโค้งพอดีใช่ไหมเราก็ต้องลดความเร็วจากที่ว่าเราขับอยู่ประมาณ50เราก็ลดลงมาเรื่อยๆ
อืม
พอช่วงที่ว่าเราเนี่ยเข้ายืดตัวที่จะเข้าไปในเส้นตรง มันจะสุดวัด พอดีกับโกฏที่เรียงกันอยู่ รถผมช้าอยู่แล้วไง
ครับ
ผมเห็น ว่ามันมีผู้หญิง
อืม
วิ่งออกมาจาก สุดของคารัววัด
อุ๊ย
วิ่งออกมาแบบโบกไม้โบกมือเหมือนหนีตายหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ลักษณะของผู้หญิงลักษณะของผู้หญิงคนนั้นเป็นไงเออ
แล้วด้วย ลักษณะของผู้หญิงนะครับลักษณะของผู้หญิงก็คือเหมือนว่าเขาเนี่ย เหมือนเสื้อผ้าเขาแบบขาดอ่ะ
โอ้ๆๆ
แล้วทีเนี้ยผมก็มองด้วยว่าแบบข้างซ้ายผมมารถของรถใหญ่ผมข้างซ้ายผมมันจะสูงอยู่แล้วผมจะตั้งไฟสูงอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
มันก็จะสาดไปเห็นพอดีไงเขาก็โบกไม้โบกมือวิ่งวิ่งใหญ่แล้วพื้นอ่ะมันก็เป็น สูงสูงต่ำต่ำตามทุ่งนงทุ่งนาอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งล้มลุกคลุกคลานคลานมั่งลุกขึ้นวิ่งมั่ง
อืม เออๆครับ
เราเนี่ยจากที่ว่าเราวิ่งใน50เราก็ลดลงมาเรื่อยลดลงมาเรื่อยจนแบบมันช้าลงไง คือเรามีความคิดว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อา
มันเกิดอะไรขึ้นเขาคือคนหรือคือผีอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะมันเหมือนคน ที่กำลังขอความช่วยเหลือแล้วช่วงจังหวะนั้นน่ะที่ว่าเรากำลังคว้าโทรศัพท์
อืม อา ครับ
คว้าโทรศัพท์มาเพื่อที่หวังว่าจะแจ้งตำรวจมันมีผู้ชายคนหนึ่งนะร่างกายเนี่ยร่างกายเขากำยำมากเลยนะ
อืม ครับ
เขาเดินตามผู้หญิงนั้นออกมาแล้วเขาถือมีดเหมือนมีดที่เขาเนี่ยเอาไว้ตัดพวกอ้อยอ่ะ
ๆเออ อุ๊ย เออ
ถือมาด้วยแต่การเดินของเขาเนี่ยก้าวเนี่ยคือก้าวไวมาก
เฮ้ย
ก้าวไวแป๊บเดียวเนี่ยใกล้ถึงผู้หญิงคนนี้ช่วงนั้นน่ะเราก็วิ่งมาและชะลอชะลอมาจนเราเนี่ยมาเบรกอยู่ตรงจุดตรงนั้นพอดี
ครับ
เพื่อเหมือนประมาณว่า เราจะให้ความช่วยเหลือ
อืม
ถ้าเกิดมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกที่ว่ามันจะฆ่ากันเนี่ยเราก็อาจจะช่วยเหลือได้
อืมๆ เออ
เราก็จะหยิบโทรศัพท์มาหวังว่าเอาบัตรเติมเงินอ่ะเอาตังเหรียญมาขูดขูดขูดเพื่อหาไอ้บาร์โค้ดใช่ไหม
เออๆครับ
เพราะว่าตังในโทรศัพท์เราหมดเราคุยกับเมียไปแล้ว เราก็มาปุ๊บกำลังขูดขูดขูดอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะแล้วเราก็ตาเราก็ไปมองในที่เกิดเหตุ
อืม ครับ
ผู้ชายคนนั้นน่ะมันเดินจ้ำจ้ำจ้ำมาจนทันผู้หญิง
โอ้ยลุ้นจังเลยอะเออ
พอทันผู้หญิงปุ๊บ มันจับหัวของผู้หญิงเนี่ยมันฟันฉับ
เฮ้ย อุ๊ย
ทีเดียวขาดเลย
คอขาด
ขาดเลยผู้หญิงเนี่ยล้มทั้งยืนเลย
โอ้โฮคุณนพ
แล้วทีเนี้ยหัวน่ะมันก็กระเด็นไปใช่ไหม
เฮ้ย
พอหัวกระเด็นไปปุ๊บแล้วก็ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะมันก็ก้มไปแล้วมันก็ไปจับเอาหัวผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ชูขึ้นมาแล้วมันเหมือนว่า มันหัวเราะสะใจมากเลยนะแล้วมันก็หิ้วหัวของผู้หญิงเนี่ยเดินกลับไปทางเก่าที่ว่ามันออกมา
โอ้โฮ เฮ้ย
คือเนี่ยเราเฮ้ยมันฆาตกรรมอย่างเงี้ยมันคือฆาตกรรมแล้วมันไม่ใช่ผีแล้วเราก็รีบขูดใหญ่เลย
เออๆๆครับ เฮ้ย
พอเรารีบขูดขูดเพื่อที่จะเอาตัวเลขเนี่ยเติมตังค์แล้วก็จะโทรศัพท์
อืม
แจ้งตำรวจ
ครับ
ช่วงที่เรากำลังขูดขูดอยู่นั้นนะ ตาเราก็มองไปที่ศพ ด้วยนะแล้วก็ขูดแล้วก็มองขูดแล้วก็มองคราวนี้ช่วงที่ว่าเราไปมองปุ๊บ
เออ
เราเห็นผู้หญิงอ่ะ ค่อยๆดันตัวเนี่ยที่มันไม่มีหัวเนี่ย
ครับ เฮ้ย
ค่อยๆดันตัวถลกตัวขึ้นมาแล้วก็ยืนมือไม้เนี่ย มันเหมือนว่ามันแกว่งไปแกว่งมาหาทิศทางอ่ะ
เฮ้ย
แล้วมันก็ตุ๊บปักตุ๊บเป๋มาจนถึงหน้ารถเราแล้วมันก็ล้มลงแพะ
อื ม
เราก็เข้าใจว่ามันน่าจะเป็น เส้น
เส้นกระตุก
กระตุกหรือเปล่า
เออๆๆ
เหมือนอย่างคนว่ามันกำลังตกใจแล้วกำลังแบบจะตายไม่ตายแหล่
เฮ้ยน่าโอ้โฮน่ากลัวว่ะ
สุดท้ายเนี่ย เราก็รีบขูดใหญ่เลยทีเนี้ย
ครับ
ช่วงที่จังหวะที่เราขูดอยู่เนี่ยมันมีเสียง
ๆอื
ตึบ
ม
ตึบอยู่ข้างซ้ายที่ประตูรถของผม
โอ๊ย ครับ
ซึ่งรถผมเนี่ยมันเป็นรถรุ่นมิตซูบิชิ มิตซู
อืม
แล้วทีเนี้ยมันมีประตูด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีกระจกอยู่ที่มุมประตู แล้วทีเนี้ยผมก็แงะไปไอ้ข้างซ้ายว่ามันมีเสียงอะไรไอ้ตึบตึบตึบเนี่ย ช่วงที่ผมแงะไปอยู่เนี่ย
เออ ครับ
ผมเห็นหัวของผู้หญิง มันกำลังค่อยๆลอยขึ้นมาจากมุมประตูด้านซ้าย
โอ๊ย
เห็นเป็นใบหน้าของผู้หญิงที่มันพยายามโขกกระจกตึบ
โอ๊ย อุ๊ย
แล้วก็ลอยขึ้นมาแล้วโขกกระจกตึบตึบตึบลอยขึ้นมาจนมาถึงกระจกตรงที่ว่าที่เราเปิดขึ้นเปิดลง
โอ๊ย
แล้วมันก็โขกหัวใส่กระจกเราอยู่ตลอดเลยตึบ ตึบ
เออ
มันบอกว่า ไม่ต้องขูดแล้ว
โอ้โฮ
ไม่ทันแล้ว
โอ๊ยน่ากลัวว่ะเรื่องเนี้ย
แล้วมันก็ ตวาดใส่ผมว่าทำไมมึงไม่ช่วย
เออ ใครจะไปช่วยทันวะเออ
แล้วจังหวะที่ว่าผมอ่ะกำลังตกใจอึ้งอยู่กับหัวที่มันลอยอยู่ ยังคงโขกอยู่นะตึบ
อืม
ตึบตึบแล้วมันก็ตวาดอยู่นั่นนะทำไมมึงไม่ช่วย
อืม
ไอ้ข้างหน้ารถ ที่เราเปิดไฟส่องอยู่แล้วที่ว่ามันมีศพ
ครับๆๆ
มานอนอยู่ตรงนั้น
เออๆ
ศพนั้นค่อยๆลุกขึ้นมาแล้วก็เอามือเนี่ย
โอ๊ย
ตึบตีอยู่หน้ารถตึบ ตึบ
อืม
จนผมสลบไปเลย
โอ้โฮ
สลบอยู่ตรงนั้นเลยรถเปิดไฟฉุกเฉินเปิดไฟหน้า
ครับ อืม
จอดอยู่ตรงนั้น ไม่รู้เลยว่าสลบไปเมื่อไหร่จนมันสว่างอ่ะจนแบบแดดมันส่องย้อนกลับมา
โอ้เฮ้ย ครับ
แล้วพอดีลูกชายก็ตื่นขึ้นมาแล้วมาเรียกผมว่าปวดฉี่
อืม
เขาปวดฉี่เขาก็เลยมาปลุกช่วงที่ว่าผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาลูกชายมาปลุกเนี่ยผมก็สะดุ้งแบบไม่รู้เรื่องไงก็มาเห็นหน้าลูกชายปุ๊บลูกชายบอกว่าป๊าป๊าแบ็คปวดฉี่แบ็คปวดฉี่
ครับๆ
คราวเนี้ย คือเราจอดอยู่ข้างๆป่าช้าของวัดวัดนั้น
อืม
ก็เลยตั้งสติได้ก็เลยใส่เกียร์วิ่งออกไปก่อนพอวิ่งออกไปก่อนปุ๊บก็ไปหาเวิ้งที่ว่ามันเราสามารถจอดได้เนี่ย
ครับ อืม
แล้วก็ให้ลูกชายเนี่ยลงไปฉี่แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยมาลูบหน้าเราเนี่ย ทำแบบ
โอ๊ย
เรียกสติเรียกขวัญกลับมา
อืมครับ
นั่นแหละเพราะว่ามันสว่างแล้ว แต่ว่าลูกชายอ่ะเขาก็มองหน้าเรานะยืนฉี่ไปแล้วมองหน้าเราไปว่าเราทำไมถึงแบบ
อืม
ลุกลี้ลุกลน
อือฮึ
นั่นแหละ ก็ไปส่งของพอตั้งสติอะไรเสร็จปุ๊บก็ไปส่งของจนเสร็จ ก็กลับ ที่หนองจอก นั่นนะครับ ก็ มารู้ตอนหลังว่า วัดนี้ วัดไผ่ลงวัว
เออ
ที่ผมผ่าน ผมเพิ่งมารู้ตอนหลังตอนที่ผมถาม
โอ๊ย
จากคนที่รู้จักในพื้นที่เนี่ยว่า วัดที่อยู่ในเส้นนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรเขาบอกเป็นวัดไผ่ลงวัวผมไม่รู้จักเนี่ยตอนนั้นอ่ะผมไม่เคยวิ่งผ่าน
อืม อืม อาเดี๋ยว
ไม่เคยวิ่งเส้นนี้เลยนั่นแหละครับ เรื่องทำไมไม่ช่วย
โอ้โฮเฮ้ยคุณนพ
ครับ
คุณไปเจออะไรมาวะเนี่ยโคตรน่ากลัวจริง คือเรื่องนี้ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวคือไม่ไหวคือว่า
ครับ
ไม่ไหวที่จะมันหายใจไม่ทันอะแบบฟังแล้วแบบ นึกภาพตามอะ โอ้โฮเป็นผมสลบตั้งแต่แรกแล้วครับตั้งแบบสลบตั้งแต่ฉับแรกที่คอขาดแล้วอะ
ก็ตอนเราคิดว่ามันเป็น ฆาตกรรม
โอ๊ย
เราคิดว่ามันแบบน่าจะเป็นผัวเมียกันหรือเปล่าหรือว่าอะไรชู้สาวหรืออะไรสักอย่างอย่างนี้ไง
อืมๆ เอออารมณ์
เพราะว่ามันเหมือนคนจริงๆอ่ะมันเป็นคนอ่ะ
อารมณ์เหมือนกับว่าเราก็พยายามอยากจะช่วยเขาอะเนาะพยายามที่จะโทรศัพท์อืม
ครับ เพราะว่าธรรมดาเนี่ยถ้าผมไปจอดอยู่ใช่ไหมอย่างน้อยเนี่ยตอนที่ว่า เวลาผมเข้าไปในบ่อลูกรังเนี่ย คนที่เขาเป็นพื้นที่เนี่ยเขามักจะบอกว่าเฮ้ยยังไงก็มีอาวุธติดไปด้วยนะเพราะเข้าบ่อลูกรังเนี่ยมันอันตรายเขามีการจี้ปล้นกันบ่อย
อืม โอ้
ผมก็จะมีพวก แป๊บพวกมีดอะไรต่างๆเอาพกติดตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันตัว
อืม อืม
เพราะว่าเราวิ่งบ่อลูกรังแต่ถ้าเราไม่วิ่งเราก็ไม่พกเท่านั้นเอง ก็วันนั้นเราไปวิ่งบ่อลูกรังเราก็พกไปด้วยแล้วอย่างน้อยเนี่ยเราก็มีอะไรเราจะช่วยเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดอย่างนั้นไงตอนนั้นน่ะถึงได้จอ
อืม ครับ อุ่นใจ อืม อืม
ดตรงที่เกิดเหตุพอดี
อืม ครับ แล้ว
แต่คราวเนี้ยพอเขาฟันคอเนี่ยมันไม่ใช่แล้วไง
เออ เออ
มันคือฆาตกรรมแล้ว
ครับ
เราต้องแจ้งตำรวจอย่างเดียวไง
คุณนพแล้วหลังจากนั้นคุณนพ
ครับ
ได้ทราบเรื่องราวไหมครับว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นน่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริง ตรงนั้นหรือเปล่าหรือมีเรื่องเล่า
ไม่เคยกลับมาเลย
เฮ้ยเออ
<chuckles> ไม่เคยกลับมาเหยียบณตรงนั้นเลย
ครั้งเดียวพอเลย
ครั้งเดียวพอเลยแค่
โอ้โฮเฮ้ยหนัก
ขา ไปวิ่งลูกรังอีกทีหนึ่งไปวิ่งเส้น อะไรนะพนมไอ้บางเลนไปนพวงศ์อ้อมอ้อมเราก็ไป
อืม
เราไม่วิ่งลัดแล้ว
อื้อฮือครับ
อันนี้เขาบอกมาไงเราถึงได้เห็นว่ามันดึกแล้วเขาบอกว่าลองวิ่งเข้ามานี่มันจะลัดแล้วมันจะใกล้กว่า
โอ๊ย โอ้โฮเป็นครั้งแรก
อ่า
เป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับคุณนพนะครับแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โฮคุณนพทำเอาผมแบบ
ครับ
นั่งไม่ติดอะเออลุ้นตลอด
<chuckles> ครับผม
แล้วเหตุการณ์แบบเนี้ย ในสมัยที่คุณนพขับรถอยู่ช่วงนั้นนะครับมันมีเหตุการณ์ที่คุณนพเจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆหรือว่ามีเรื่องอื่นอีกหรือไม่
ครับ
มีอีกหรือเปล่า
โอ้โหเยอะครับ <chuckles>
อุ๊ย อย่าบอกนะว่าเรื่องที่เจอเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่แบบ อืม
ก็ทั่วไปอ่ะเออ
ทั่วไปใช้คำว่าทั่วไปอะนะ
ครับทั่วไป
โอ๊ยแปลเดี๋ยวๆ
ก็เหมือน
แปลว่า
ครับ
มันยังมีเรื่องที่น่ากลัวกว่านี้อีกเหรอ
ก็มันก็น่าจะใกล้เคียงกันแบบนี้แหละ
โอ้โฮเฮ้ย คุณนพ
อืม
ผมรอเลย
ก็อย่างก็ยกตัวอย่างสั้นๆนิดนึงก็อย่างก็ผมมาไปจอดทับอยู่กับเมื่อก่อนเนี้ยเวลามีคนตายเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
ได้ๆ อืม
แล้วคราวเนี้ยเขาก็จะพ่นเป็นรอยของคนที่นอนเสียชีวิต
ครับ
ผมอะเอาล้อรถอะไปจอดทับเลย
อืม
ผมไม่รู้ไงเพราะว่ามันเริ่มเจือนจางแล้ว
ครับ
ผมก็ลงไปเคาะยางตามปกติ
อา
ทีเนี้ยผมก็เดินไปซื้อไปกินข้าวแล้วก็เดินกลับมาตอนช่วงโพเพเนี่ยประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งถึงทุ่มอ่ะ
ครับ
นั่นแหละผมก็เดินมาว่าเอ๊ะใครวะมาเดิน มาเดินวนรอบรถเราไง
อืม
ผมก็เอ้าเฮ้ยมันเป็นพวกที่ว่าขโมยหรือเปล่าเราก็เดินเดินมาที่รถพอเราเดินมาด้านขวามันก็วุบเข้ามาตรงหัวรถด้านซ้ายเราก็เดินพยายามเดินตามว่ามันต้องการอะไรแต่เดินก็ไม่เคยทันสักทีนึงนะ
ครับ อืมๆ
จนเราก็เราสตาร์ทรถเพื่อปั๊มลมอะไรปุ๊บแล้วเราก็มาเดินมาที่ล้อยางแล้วเพื่อที่จะมาเคาะยางแล้วก็มันบังเอิญว่ามัน
ครับ
ล้อด้านซ้ายไอ้ตรงที่ว่ามันไปเหยียบนั่นแหละ เราก็ไปนั่งเพื่อที่จะไปแงะเอาพวกน็อตออกจากล้อ ช่วงจังหวะที่เราแงะอยู่เนี่ย
อืม
มันมีคนน่ะเดินมาอยู่ทางด้านซ้าย แต่เราไม่ได้สนใจคิดว่าชาวบ้านปกติทั่วไป
อา
แล้วก็กำลังนั่งแงะนั่งแงะอยู่เขาถามว่าจะไปไหน
ครับ
ผมก็บอกว่า อ๋อมาจากส่งก๊าซ
อืม
ที่สุรินทร์ อืม รู้ไหม
รู้ว่า
กูหายใจไม่ออก
เออ
อ้าว
เฮ้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะเราก็เลยหันไปมองเขาว่าแล้วกะจะบอกว่าเราแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับผมอย่างเงี้ย
เออเออ เฮ้ยเออเออเออ
ช่วงจังหวะที่เราหันไปปุ๊บเขาเอาหน้ายื่นเข้ามาหาเราคือหน้าเขาเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย เฮ้ย
หายไปเลยครึ่งหนึ่งเลย
โอ้ย
ตาเขาเนี่ยมันปิ้นออกมาเนี่ยห้อยห้อยอยู่ที่แก้มอ่ะ
โอ้ยนี่แค่เกริ่นนะเนี่ย
ครับ
โอ้ยคุณนพ
นั่นแหละ
โอ้เฮ้ย
ผมนี่ แบบคลานเหมือนหมาออกมาจากจุดตรงนั้นเลย
โอ
<chuckles> ตะโกน้ร้องโอ๊ยผีหลอกผีหลอกอืม
ย คุณนพคุณไม่ธรรมดาว่ะจริงๆคุณเจอแบบแต่ละเรื่อง
ครับ
ไอเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
ครับ
คุณนพค่อยทยอยมาดีกว่านะผม
ครับครับได้ได้
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยขออนุญาตที่ ถ้ามีโอกาสหรือวันไหนที่คุณนพว่างๆถ้าผมทักไปรบกวนเลยใช้คำว่ารบกวนมาเล่าให้พวกผมฟังนะ
ครับ ได้ได้ครับได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าคลังนะ
สนุกมาก ครับ
ถ้าเข้าคลังเนี่ยก็เดี๋ยวถ้าออกจากคลังมาเดี๋ยว ผมบอกกันละกัน
อืมได้รอเลยฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเข้าคลังแล้วมันจับโทรศัพท์ไม่ได้ไง
อืมได้ฮะได้ครับ
ครับ
โอ้โหคุณนพแล้วคุณนพเป็นคนที่เล่าเรื่องดีด้วยเล่าสนุกมากไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อขอบคุณครับ
อืม แล้วก็
ขอบคุณครับ
เสียง เสียงของคุณนพเนี่ยมันชัดไงฟังแล้วมันได้ เห็นภาพอ่ะเออผมฟังแล้วนึกถึงภาพที่คุณนพกำลังจะบอกเราอ่ะ ออกเลย
อืมครับ
โอเคคุณนพขอบคุณมากขอบคุณมากๆที่สละเวลาเรียบเรียงเรื่องนี้แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ชาวก๊อกก๊อกก๊อกของเราฟังน่ากลัวมากคุณนพ
ครับผม ครับผม มันไม่ต้องเรียบเรียงเลยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมา
เออ โอ้เออเข้าใจเข้าใจเรื่องถ้าเป็นเรื่องของเราน่ะมันจะเล่าง่ายมันจะเล่าได้สบายเลย
<chuckles> ครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของที่เราฟังมาจากพี่ๆน้าๆอาเนี่ยบางทีเราก็ต้องจับประเด็นบางอย่างเนาะที่ว่าเราพอที่จะจำได้
อืม อืมอืม ถูก อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาเรียบเรียง อย่างเงี้ย อืม แต่ถ้าเรื่องที่เราเจอเองเนี่ยมันอยู่ในสมองเราหมดเลย
อืมได้ครับ
<chuckles> ครับผม
โอเค
ครับผมยังไงก็ขอบคุณคุณเป้มากเลยเนาะที่
อืม
ให้โอกาส
โอ้ยินดีไม่มีปัญหาเลยฮะเราก็
เนาะ <chuckles> ครับผม
ดีใจด้วยครับที่ผมได้มีเพื่อน มาเล่าเรื่องผีให้ผมฟังอีกแล้ว
ครับ ครับผมเรา
<laughs> โอเค
ยังไงคุณเป้แล้วก็แฟนรายการแล้วก็ทีมงานขอให้มีความสุขแล้วก็
ครับ อืม
ดูแลสุขภาพนะครับ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
สาธุครับ
อืม ครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ